สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นเกมนะผม Rise of Eros กันนะครับผม เกมนี้ก็เป็นเกมแนว Turn Based นะครับ ก็ภาพสวยเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสุ่มกาชานะครับ เป็นครั้งของตั๋วเหลืองนะครับ ประมาณสัก เจ็ดสิบใบนะ ตอนนี้มีหกสิบเจ็ดใบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใช้เพชรสุ่มด้วยนะเพื่อนๆ ก็สุ่มประมาณสักสิบครั้งนะครับ เพราะว่า มีอีเวนต์ใหม่มานะครับ เป็นอีเวนต์ตัวใหม่นะเพื่อนๆ ก็ อีเวนต์ตัวใหม่ก็นี่ครับผม สามตัวนี้เนาะที่ผมอยากได้นะครับ ก็ผมอยากได้ตัวไหนก็ได้นะครับ ก็จะมาสุ่มสักสิบครั้งนะครับ ก็อีเวนต์ก็ ประมาณสัก สามสิบสี่วันเนาะ แต่ผมก็เก็บ ตั๋วเหลืองได้ประมาณสักหกสิบเจ็ดใบนะครับ แล้วก็จะใช้เพชรสุ่มด้วยนะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ก็ตู้อื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ตู้เก่าๆเนาะ อันนี้เป็นพวกแบบอาวุธนะครับ แต่ผมก็ไม่สุ่มนะอาวุธ เดี๋ยวมาสุ่มตัวใหม่กันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า สายเติมนะเพื่อนๆ สายเติมเนาะ สองตู้บนนะครับ โอเค ไม่ไม่เสียเวลาก็ไปลุยเลยนะครับผม ก็เอาตัวไหนก็ได้นะ แต่อยากได้ตัวซ้ำมากกว่านะครับ ไม่แน่ก็ ตัวไหนก็ได้นะครับ แต่อยากได้ตัวใหม่เนาะ ก็สุ่มตามนี้นะครับผม ร้อยร้อยรอบนะครับ ตัวไม่ใช่สุ่มได้ร้อยใบก็จะได้ประมาณนี้เนาะ น้ำหอมยี่สิบนะครับ แล้วก็ตั๋ว ตังนะครับผม ประมาณนี้เนาะ ผมต้องสุ่มสักสิบครั้งนะครับผม ประมาณร้อยใบนะครับ โอเคไปลุยเลยนะครับผมรอบแรกนะ จะได้หรือเปล่า สำหรับตัวใหม่นะครับ โอเคมีโหลดนะครับเพื่อนๆ ถ้าได้ เอส เอส อาร์ นะครับผมก็จะเป็นสีแดงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้ เอส เอส อาร์ หรือเปล่า ปึ๊บ ตู้แรกครับ โอ้โห สีฟ้าเนาะ ไม่สีฟ้าสีขาววะ ไม่ได้นะผม รอบแรกไม่ได้เนาะ เสียดายมากนะครับ ผมขอสักสามตัวได้ไหม สักสิบรอบนี้ขอสักสามตัวได้ไหม โอเคได้ เอส อาร์ นะครับ เอส อาร์ ก็ดีนะผม เอาไปปั้นเป็น เอส เอส อาร์ ได้นะครับ โอเค รอบต่อไปก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ มาดูว่ารอบนี้จะเป็นสีแดงหรือเปล่านะ มาดูซิว่าจะแตกตัวไหนนะครับ ปึ๊บ สีแดงไหม อุ้ย สีแดงเพื่อนๆ ออก ตั้งแต่ตู้สอง
I am
อุ้ย แล้วตัวแรกด้วย เพื่อนๆตัวอะไรอ่ะ
my body Call me anytime, and I'll be right there.
ไอ้ผมไม่แน่ใจว่าตัวอะไรนะครับ ดูซิว่า โอเค โอ้ย ตัวใหม่นี่ว่าเพื่อนๆ โอ้โห โอ้ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยดิ โอเคครับผมตัวใหม่ออกแล้วเนาะ แตกตู้สองนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ โอ้จัดมาแจ่มเลยนะเพื่อนๆ เอส เอส อาร์ นะครับ โอเค แตกรอบสองนะเพื่อนๆตัวใหม่เนาะ เอาจริงผมไม่รู้ว่าเก่งไหมนะ แต่ต้องมาลองดูนะครับ โหแตกตั้งแต่ตัวแรกแล้วนะ ขออนุญาตออกออกไปตั้งค่านิดนึงนะครับ รู้สึกว่าภาพจะไม่สวยหรือเปล่าแปลกๆยังไงไม่รู้นะเพื่อนๆ เอ่อ โอเคประมาณนี้ โอเคอย่ามาสุ่มกันใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นรอบที่สามเนาะแตกรอบสองนะครับ จริงๆผมสุ่มแปดสิบ แปดสิบครั้งก็ได้นะแต่ว่าเอาร้อยเลยแล้วกันเนาะเพราะว่า ผมไม่รู้มันการันตีร้อยครั้งหรือเปล่านะ โอเคครั้งที่สามนะครับจริงๆผมอยากได้เป็นตัวแบบตัวกลางเนาะ เห็นมันมีให้ทดสอบให้เล่นอยู่นะครับตัวกลางเป็นสาย damage แน่ๆเลย ผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดูรีวิวอีกทีนึงนะครับ เพิ่งมาหัดเล่นเกมนี้เนาะ โอเครอบที่รอบที่สามนะครับ เมื่อกี้ตัวใหม่แตกรอบสองแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวดูรอบที่สามจะแตกหรือเปล่า โอ้เสียดายครับเกลือเนาะรอบนี้ แสงสีขาวนะครับค่อนข้างเกลือนิดนึงนะ แต่ผมผมอันจริงผมก็อยากได้ เอส อาร์ ก็ได้นะครับอยากได้ตัวซ้ำๆเนาะเพื่อนๆ โอเครอบที่สี่จัดไป มาดูกันว่ารอบที่สี่เราจะได้หรือเปล่านะ ไป ขอสักสามตัวได้ไหม ตัวซ้ำก็ได้นะครับโอ้โหรอบนี้โอ้โหรอบนี้เกลืออีกแล้วนะครับ รอบที่สี่เนาะเกลือมากเลยนะครับรอบนี้ ถ้าผมได้ตัวเดียวก็คือไม่ใช่นะมันก็เกินไปนะวัยรุ่น โอเคครับผมต่อไปรอบที่ห้าแล้วนะครับผม เรามาครึ่งทางแล้วนะจะแตกอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาสีแดงมาเพื่อนๆจะได้หรือเปล่า โอ้สีฟ้านะ เฮ้ยเรามาครึ่งทางแล้วเพื่อนๆเราจะได้อีกกี่ตัววะเนี่ย โอเคได้ เอ็กซ์ อาร์ มานะครับ โอเคไปลุยกันต่อนะครับผม นี่รอบที่หกแล้วนะครับ บันเทิงแล้วนะครับเราจะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ต้องเกิดอะไรขึ้น เอา เน็ตไม่ดีนะครับเพื่อนๆ เอ้าเดี๋ยวนะ เอ้าแล้วเมื่อกี้ผมได้อะไรอ่ะ โอ้ เมื่อกี้เน็ตไม่ดีนะมันสุ่มให้เลยเพื่อนๆ ผมไม่รู้ผมได้อะไรนะ เสียดายมาก โอเค เมื่อกี้ก็รอบที่หกแล้วนะครับ เมื่อกี้เน็ตไม่ดีนะ มันข้ามไปเลยนะครับ ตัดออกไปเลยนะเมื่อกี้นี้ โอเค รอบนี้จะใช้เพชรแล้วนะครับผม ประมาณสัก แต่ผมเหลืออยู่เจ็ดใบนะ ไป อันนี้จะเป็นรอบที่เจ็ดแล้วนะครับ แตกไหม แตกไหม โห รอบเดียวน่าจะเกลือแน่เลยเพื่อนๆ โอ้โห สีฟ้าว่ะเพื่อนๆ ผมขอแค่สองตัวก็ได้ โอเค เอส อาร์ นะ ได้อยู่นะ ไม่แย่นะ จริงๆก็อยากได้ เอส อาร์ ตัวซ้ำค่อนข้างเยอะๆนะครับ นี่รอบแต่รอบที่ รอบที่เท่าไหร่เอ่ย อย่าดูสิ รอบที่แปดแล้วใช่ไหม โอเค อันนี้ก็เป็นรอบที่แปดแล้วนะครับผม ตัวไหนก็ได้นะ สามตัวนี้ จัดมา จัดมา แตกแดงหรือเปล่า โอ้โห เกลือจัดนะรอบนี้ โอ้โห รอบที่แปดแล้วนะครับผม อืม เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ด โอ้โห อื้อหือ เข็มปัดนะครับผม อีกสองรอบนะครับ มาดูดิว่าเราจะได้กันหรือเปล่าเนาะ อีกสองรอบ จัดไป ต้องมาแล้วเพื่อนๆ ต้องมาแล้ว อย่างเงี้ย ต้องมาแล้ว ผมว่าต้องมาแล้ว สีแดง โอ้โห เกลืออีกแล้ว อืม เจ็บจี๊ดเลยเพื่อนๆ อย่าบอกนะว่าผมจะเกลือ มันก็เกินไปนะวัยรุ่น รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ลุย ปึ๊บ รอบสุดท้าย แตกแดงหรือเปล่า เอาสีแดงเพื่อนๆ เอามาว่ะ
Should I take this as an invitation?
อุ๊ย ตัว อะไร อุ๊ย ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้นะครับ เพราะตัวเมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้เนาะ อุ๊ย แล้วพูดสั้นด้วยนะ ผมรู้ตัวอะไรนะครับ โอ้โห ไม่ได้ตัวใหม่เพื่อนๆ เสียดายมาก อันนี้มันตัวเก่านะครับ โอ้โห เศร้าเลยนะ โอ้โห ผมนึกว่าจะได้ตัวใหม่นะครับ เสียดายมาก เหมือนจะดีใจนะ โอ้โห หมดแล้วนะครับ อืม ผมว่าเกลือนะเพื่อนๆ ทำเป็นเล่นไปนะ อ๋อ สิบครั้งนะครับ โอ้รับของอย่างนี้เหรอ เสียดายมากนะเพื่อนๆ โอเคได้น้ำหอมมายี่สิบนะครับ ก็ตั๋วหมดเลยนะ ก็ได้ตัวใหม่มาตัวเดียวเองนะครับ ขออนุญาตรับของนิดนึงเนาะ เอาเน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ขออภัย ก็เดี๋ยวผมอาจจะเก็บเพชร เก็บเพชรกันใหม่นะครับ โอเคได้มาสองตัวนะครับ ได้ตัวนี้ นะ ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ตัวเก่าเนาะ โห เสียดายมากเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่านะ เพิ่งเล่นได้กี่อาทิตย์เองนะ ผมจำไม่ได้ละ เพิ่งเวลสามเก้าเองนะครับ โอเค ผมว่าจะเอาตัวนี้เข้าทีมเนาะ ผมว่าไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะ แต่มันเป็นตัวใหม่นะครับ เด็ดมากนะตัวนี้ เฮ้ย เหมือนจะเป็นสายฮิวปะ ถ้าเป็นสายฮิวค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ และอันนี้ก็น่าจะเป็นสายแท้งเนาะ แต่สายแท้งผมมีแล้วดิ ผมมีตัวนี้เป็นสายแท้งแล้วนะครับ โอเค ถามว่าเกลือไหม ผมคิดว่าเกลือนะ เพราะผมอยากได้สักสามตัวนะครับ และอยากได้ตัวใหม่ด้วยนะ แต่ได้มาตัวเดียวเองนะตัวใหม่ เสียดายมากนะครับ โอเค ก็ถามว่าจะอัพเลยไหม ผมอาจจะอัพเลยนะครับ แล้วก็จะเล่นให้ดูนะว่ามัน skill เป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ โอเค เราก็อัพเลยเนาะ อันนี้เราไม่พร้อมแล้ว เดี๋ยวขอไป เอามาก่อนนะ ไอ้นี่ไม่พอนะครับ น้ำยาไม่พอ ว้าวุ่นเลยดิ จังหวะนี้น้ำยาไม่พอนะครับ เหมือนจะเป็นสายฮิวนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำยานิดนึงเนาะ สักครู่นะครับ ขออนุญาตซื้อน้ำยานิดนึงนะเพื่อนๆ เอ่อ ไอ้นี่ก็แลกได้นะครับ ถ้าเก็บ เก็บเหรียญสีทองนะครับ เก็บเหรียญสีทองได้ประมาณสักสามร้อยเหรียญนะ ก็แลกตัวใหม่ได้นะครับ ก็ถือว่าดีนะ แต่อีเวนต์ของเขาค่อนข้างนานเลยนะ เดี๋ยวขอขออนุญาตซื้อ ซื้อน้ำยาสีเขียวนะครับ โอเค อยู่นี่เนาะเพื่อนๆ ซื้อสักสองขวดนะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปลองไปลองไปเล่นกันดูนะครับว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะ เอ่อเดี๋ยวผมเอาเป็นตัว ตัวนี้ออกแล้วกันเนาะ ใส่เป็นตัวนี้มานะครับ ของก็ ไม่รู้นะใส่ไปมั่วๆก่อนนะครับ โอเคไปลุยกันเลยเนาะ ก็น่าจะเป็นสายฮิวใช่ไหมสาย support เหรอ โอเคมาดูรูปแบบ skill กันเลยนะครับผม อืม เกมนี้ถ้าใครจะเล่นก็ผมว่าสนุกนะเล่นเพลินๆได้นะครับ ยังไม่เห็นมันออก skill เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวลองอีกสักเกมนึงก็ได้ มันตายกันเร็วอะมอนอะ โอเค เดี๋ยวคร่าวๆก่อนนะผมมาเก็บหินสีม่วงก่อนนะครับมาเป็นเลเวล อัพเลเวลเพิ่มนะครับ ปึ๊บโอเค โอเคครับผมอัพเป็นเลเวล ได้อะไรอ่ะได้เลเวลสามสิบ สามสิบเอ็ดเองนะครับผมตังค์หมดแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวผมไปเอาตังค์เพิ่มนิดนึงนะครับมาร้านค้านิดนึงนะ ร้านค้า นี่นี่อันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแลกเป็นตังค์เนาะ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์นะครับอีเวนต์ใหม่ โอเค ปึ๊บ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 หมดหรือยังโอเคหมดแล้วนะครับ หินหมดแล้วเนาะโอเคได้มาประมาณเก้าแสนป่ะ โอเคเดี๋ยวมาอัพเพิ่มนิดนึงนะครับผม โอเคประมาณนี้ อืมอันนี้เนี่ยผมอยากได้ตัวซ้ำนะเพราะมันอัพดาวเพิ่มได้นะครับ ก็ของค่อนข้างน้อยนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันเป็นสาย support ใช่ไหม ของน่าจะอยู่นี่หมดหรือเปล่าสาย support อ่าสาย support ครับเดี๋ยวขอดูขออนุญาต โอเคตัวนี้เนาะ โอเคใส่ของมันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะเป็นสายแทงนะครับ เดี๋ยวค่อยไป ดูอีกทีนะครับแต่ผมว่าน่าจะไม่เก่งเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุย ด่านกันเลยนะครับผม ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูกันว่า มันจะเก่งไหม เอาสักสามด่านนะครับ การโจมตีก็เป็นโจมตีระยะไกลนะครับแล้วก็ โจมตีน่าจะโจมตีเป้าเดี่ยวนะเพื่อนๆสำหรับตัวใหม่เนาะใช่ไหม อ๋อฮิวให้เพื่อนได้ด้วยนะครับเอ้ยถือว่าดีนะผมต้องการตัวฮิวอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีตัวฮิวเนี่ยบางครั้งมันผ่านด่านด่านค่อนข้างยากนะครับ เออฮิวให้ทีมได้ด้วยเนาะ ถือว่าดีนะครับ ผมว่าเป็นตัว support ที่ค่อนข้างโอเคอยู่เนาะ เนี่ยแล้วมันแล้วมันมี passive ติดปีกอะไรด้วยเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองสักอีกสองด่านนะครับ วันนี้แท้งสองเลยวะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาสุ่มอีกสักร้อยรอบนะครับ อืมจัดพอดีเนาะ ผมจะได้ผ่านด่านง่ายๆนะครับ แจมๆไปเนาะ อืมแล้วตัวแท้งประมาณสองตัวโคตรหนาเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจัดกำจัดตัวปืนก่อนนะเล็งตัวปืนก่อน อืมก็ฮิวโอ้ฮิวค่อนข้างดีนะ พอได้อยู่นะครับผมต้องการตัวฮิวอยู่นะเพื่อนๆ โอเคอีกสักด่านอีกสักด่านหนึ่งนะครับ โอเคจัดว่าแจ่มนะ หรือว่าผมจะเก็บเพชรไว้สุ่ม อีเวนต์หน้าเลยดี ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนเนาะ เพราะอีเวนต์หน้าก็อาจจะมีตัวเก่งๆมาค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคผมก็ได้ตัว support มาเนาะ จัดว่าจัดว่าแจ่มนะ ตอนนี้ผมที่ผมอยากได้อยากได้เป็นพวกแบบตัว damage damage แรงๆนะ หรือว่าเป็นแบบพวก skill หมู่นะครับ เอามาเสริมให้ทีมมันเก่งขึ้นเนาะ โอเคประมาณนี้เนาะสำหรับตัวใหม่นะครับ ถามว่าเก่งไหมผมว่าค่อนข้าง sup ทีมได้ค่อนข้างดีเนาะ นี่สำหรับตัวนี้นะครับ โอเคจัดจัดวัดแจบนะตัวนี้ โอเค ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย